เรามาถึงแบบที่ 4 แล้วเนาะ การที่แยกตัวประกอบพหุนามดีกรี 2 ให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง เราเรียนมาทั้งหมดกี่แบบแล้ว 3 แบบแล้วใช่ปะ แบบที่ 1 แยกตัวประกอบด้วยอะไร ดึงตัวร่วม แบบที่ 2 เราเรียนแบบอะไรคะ แยกเป็น 2 วงเล็บเนาะ แยกเป็น 2 วงเล็บ แบบที่ 3 คืออะไรคะ กำลังสองสมบูรณ์ แบบที่ 4 คือแบบสุดท้ายคือผลต่างกำลังสอง เพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบมันแยกได้ทั้งหมด 4 รูปแบบ นักเรียนต้องดูพหุนามที่เขาให้มาว่านักเรียนจะใช้แบบไหนในการแยกตัวประกอบ ถ้าสมมุติตัวอย่างเช่น เขาให้แบบนี้มา เป็น 2x บวก 4 เขาให้แยกตัวประกอบพหุนามตัวเนี้ย 2x บวก 4 นักเรียนจะใช้รูปแบบไหนในการแยกดีคะ 2 วงเล็บได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มี x กำลังสอง ถูกปะ ไม่มีอะไรที่ยกกำลังสองเลย เพราะฉะนั้นกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหม ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้อะไร ถ้านักเรียนเจอแบบนี้ คือนักเรียนก็ต้องใช้การดึงตัวร่วม แต่ถ้านักเรียนเจอ x กำลังสองบวก 3x บวก 2 นักเรียนจะแยกตัวประกอบพหุนามตัวนี้ยังไงดีคะ ใช้วิธีไหนดี ใช้แยกเป็น 2 วงเล็บได้ไหม ถ้าเบสิกเลยคือแยกเป็น 2 วงเล็บถูกปะ บวกบวกใส่บวกบวก x กำลังสองใส่ x x อะไรคูณกันได้ 2 ก็คือ 2 กับ 1 2 กับ 1 บวกกันได้ 3 ไหม ได้ ก็เอา 2 เอา 1 ไปใส่ แบบเนี้ยเราเรียกว่าการแยกตัวประกอบแบบ 2 วงเล็บ นักเรียนก็ต้องพิจารณาเอาว่านักเรียนจะใช้วิธีใดในการแยกตัวประกอบ ต่อมาแบบสุดท้ายของเราก็คือผลต่างกำลังสอง อ้าวแล้วผลต่างกำลังสองมันเป็นยังไงล่ะ ตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนเจอ x บวก 2 คูณกับ x ลบ 2 ถ้าสมมุตินักเรียนแยกได้แล้วมันอยู่ในรูปนี้ก็คือตัวแปรเหมือนกัน ตัวเลขเหมือนกัน แต่มีอะไรที่ต่างกันคะ ก็คือมีเครื่องหมายต่างกันถูกปะ เป็นบวกตัวหนึ่ง เป็นลบตัวหนึ่ง อย่างเงี้ยเราเรียกว่าพหุนามดีกรี 2 ที่เป็นผลต่างกำลังสอง เวลาเราแยกมัน มันจะต่างจากเพื่อนมากเลย เพราะว่ามันจะมีกี่ตัว มีกี่พจน์ ก็คือ 2 พจน์ใช่ปะ ก็คือดีกรี 2 กับดีกรี 0 แต่ดีกรีอะไรที่หายไปก็คือดีกรี 1 ดีกรี 1 เป็นยังไง ดีกรี 1 ก็คือ x เฉยๆ ที่ยกกำลัง 1 เนี่ย ไอตัวเนี้ยหายไป ปกติเราจะเจอแบบนี้ใช่ไหม สมมุติ เนี่ยเราจะเจอแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าดีกรีอะไรหายไปดีกรี1เนี่ยตรงกลางตรงนี้หายไปแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมก็คือมันมีแค่2ตัวก็คือ ตัวหน้ากับตัวหลังพจน์กลางหายไปเลยแล้วตรงกลางต้องคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายลบเราถึงจะใช้อะไรได้ผลต่างกำลัง2เพราะฉะนั้นอีกรอบหนึ่ง ถ้าเจอรูปผลต่างกำลังสองเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2พจน์คือพจน์หน้ากับพจน์หลังแล้วตรงกลางเนี่ยคั่นด้วยเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายลบเนาะตรงกลางเนี่ยคั่นด้วยเครื่องหมายลบเท่านั้นนะถ้าเครื่องหมายบวกทำไม่ได้นะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน เพราะฉะนั้นสูตรผลต่างกำลังสองเป็นสูตรที่3ที่นักเรียนจะต้องจำไปก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังแค่นี้เองจบแล้วก็คือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็คือตัวหน้าต้องยกกำลังสองลบกับตัวหลังต้องยกกำลังสองได้แล้วก็จัดอยู่ในรูปหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังอ่ะลองมาดูตัวอย่าง อ่ะจงแยกพหุนามต่อไปนี้อ่ะหายไปนิดนึง อ่ะ เรามาดูของเราทีนี้หน้ายกกำลังสองยังยกแล้วหนูก็เขียนเหมือนเดิมลบลบก็เขียนลบหลังยกกำลังสองยังยังเองก็ต้องไปหามาว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองได้64ก็คือ8ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องทำก็คือการเปลี่ยนให้ตัวหน้าและตัวหลังมันยกกำลังสองทั้งคู่พอมันยกกำลังสองทั้งคู่แล้วตรงกลางเป็นลบเพราะฉะนั้นเข้าสูตรเลยค่ะก็เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังหน้าของเราคือ x หลังของเราคือ8ก็เข้าสูตรเป็นหน้าบวก หลังคูณหน้าลบหลังจบแล้วแบบนี้เราเรียกว่าผลต่างกำลังสองก็คือเครื่องหมายสองวงเล็บมันเปลี่ยนกันเนาะ ต่อมาข้อที่3หน้ายกกำลังสองยังยกแล้วก็คือ x ยกกำลังสองลบเปลี่ยน625ให้อยู่ในรูปกำลังสองก็คือ25ยกกำลังสอง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหน้าของเราคือ x หลังของเราคือ25ตรงกลางขั้นด้วยลบอ่ะใช้ได้ก็ไปแยกเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบ หลังจบแล้วค่ะ2บรรทัดง่ายไหมเนาะง่ายต่อมาถึงแม้ตัวเลขจะอยู่ด้านหน้ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราก็ทำเหมือนเดิมตัวหน้ายังไม่ได้ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาอะไรยกกำลังสองได้169 สมมุติว่านักเรียนรู้ว่า 12 เนี่ย ยกกำลังสองได้ 144 ถูกปะแล้วนักเรียนคิดไม่ออก นักเรียนก็ต้องสุ่มตัวเลข อ่ะครูลอง 13 ยกกำลังสอง เพราะว่ามันใกล้จะ 169 แล้วใช่ปะก็เป็น 13 คูณ 13 3 3 9 3 1 3 0 1คูณ3ได้ 3 1คูณ1ได้ 1 อ่ะ บวกกันได้ 9 ได้ 6 ได้ 1 ได้ไหมคะ ได้ นักเรียนก็ไปใส่ก็เป็น 13 ยกกำลังสอง ลบตัวหลังยกย่างยกแล้วก็เขียนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหน้าคืออะไรก็เขียนตัวนั้น หลังคืออะไรก็เขียนตัวนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าของเราคือ 13 หลังของเราคือ x เพราะฉะนั้นเข้าสูตรเป็น หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังจบแล้วเนาะ ไม่ได้ยาก ต่อมาข้อที่ 7 ข้อที่ 7 หน้ายกกำลังสองยังยกแล้วก็เขียนเหมือนเดิมลบ ครูบอกว่าเวลาเราจะจัดรูปให้มันยกกำลังสอง มันต้องยกกำลังสองทุกตัว แต่มันเป็น 25y กำลังสอง อะไรที่ยังไม่ได้ยกกำลังสองก็คือ 25 แปลว่าเธอต้องเปลี่ยน 25 ด้วยก็เป็นอะไรคะ 5 ยกกำลังสองคูณกับ y ยกกำลังสอง ถ้านักเรียนเขียนอย่างเงี้ยถูกไหม ถูก แต่เชยไหม เชย นักเรียนก็รวบเลยค่ะ ก็เป็น 5y ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เขียน 5y ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ จัดรูป หน้าคือ x หลังคือ 5y เข้าสูตร หน้าบวกหลังคูณ หน้าลบหลัง จบแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนของมันสิ่งแรกที่หนูต้องทำอะไร 1. เช็ครูปแบบก่อนว่ามันอยู่ในรูปที่ตัวหน้าพจน์หน้าลบพจน์หลัง แล้วพจน์กลางมันหายไหมก็คือมีแค่2พจน์และตรงกลางต้องคั่นด้วยเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบ จากนั้นขั้นตอนที่2ก็คือการที่นักเรียนจัดให้ทั้งตัวหน้าและตัวหลังอยู่ในรูปอะไร ยกกำลังสองพอยกกำลังสองเสร็จขั้นตอนที่3คือนักเรียนต้องแตกเป็นอะไร เป็น2วงเล็บคือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็จบ เพราะฉะนั้นข้อที่2อ้าวเพราะฉะนั้นข้อที่2ข้อที่4แล้วก็ข้อที่6แล้วก็ข้อที่8คือการบ้านถ่ายรูปมาส่งครูนะคะ